ครับวันนี้มาจามัดแต่งเพลงยาบ้าได้เลยครับฟังแล้วไม่ค้าไม่เสกช่วยกันทำลายยาบ้าที่สิ้นแต่ดินไทยครับโจ๊กโจ๊กมันทำลายสมองคนมันทำลายร่างกายจนทํานไอโหมขื่นใจยับพังต้องช่วยกันกำจัดมันช่วยกันช่วยกันยาบ้ายาบ้า โจ๊ะโจ๊ะมันเสียก็ตายส่งมันเสียก็สมองงงงมันเสียก็ที่หน้าสดทุกวันดูด้วยกันคนจัดไปด้วยกันด้วยกันยาบ้ายาบ้ายาบ้าล้มยาบ้ายาบ้ายาสมบัติยาบ้ายาบ้ามันจะร้ายที่หมดยาบ้ายาบ้ายาบ้าล้ยาบ้ายาบ้ายาสมบกตยาบ้ายาบ้ายาสมบไทิยาบ้ายาบ้ามันจะร้ายที่หมดสังคมเรา สัปคงเราชาเราต้องเข้าถึงสัปคงเราชาเราต้องไม่ดอย่าติดติดยาบ้าอย่าบ้าอย่ากระดุกยาบ้าอย่าบ้าอย่าสกปรกอย่าบ้าอย่าบ้าอย่าหูไใอย่าบ้าอย่าบ้ามีตายไม่หมดอย่าบ้าอย่าบ้าอย่ากระดุกยาบ้าอย่าบ้าอย่าสกปรกอย่าบ้ายาบ้าอย่าหูไใอย่าบ้าอย่าบ้ามีตายไม่หมดโจูโจูอย่าบ้าโจูโจูอย่าบ้าฟังแล้วด้วยอะไรทำลายอย่าบ้า 何